ที่บริเวณหน้ากองพันสัมภาวุธกระสุนที่ ยี่สิบสาม กองบัญชาการช่วยรบที่ สาม ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรถ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก พันเอกเอกพงศ์สุวรรณเวียง ผู้บังคับกองพันสัมภาวุธกระสุนที่ ยี่สิบสาม กองบัญชาการช่วยรบที่ สาม ได้นำข้าราชการทหารของหน่วย จัดกิจกรรมเชิญธงชาติ และร่วมร้องเพลงชาติไทย เพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ครับ
เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปี เป็นวันพระราชทานธงชาติไทย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์ให้เป็นธงชาติของประเทศไทยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเลยนะคะของคนไทยในชาตินะคะ
ครับ
ซึ่งก็ในส่วนของกิจกรรมนี้ก็มีในหลายหน่วยงานค่ะที่ได้จัดขึ้นนะคะ